ครับก็กลับสวัสดีนะครับมิตรรักนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้มาเจอกับเยาฟิชชิ่งชาแนลเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็จะพาไป บุกร้านอุปกรณ์ตกปลานะครับ อยู่ในอำเภอกันทรลักษ์นะครับผมนะครับอำเภอที่ผมอยู่นะครับผมว่าจะร้านใหญ่โตแค่ไหนนะครับผมอุปกรณ์จะเยอะแค่ไหนนะครับก็ต้องติดตามกันนะครับผมนะครับยังไงผมขอ ขับรถกันก่อนนะครับสักครู่นะครับเดี๋ยวลุยกันนะครับผมนะครับ
อีสานเกิดอยู่แดนอีสานถิ่นกันดารที่เขาดูหมิ่น
ครับตอนนี้ผมก็ได้มาถึงแล้วนะครับนี่นะครับร้านเวฟฟิชชิ่งนะครับผมนะครับ เดี๋ยวจะพาไปบุกครับผมนะครับลุยกันเลยครับ
เอสวัสดีครับ
นี่ครับพี่เวฟครับ
สวัสดีครับ
นะครับ
ขอบคุณมากๆครับที่มาเยี่ยมชมครับ สวัสดีครับ
นะครับ
ครับผม
พี่เวฟวันนี้พี่พี่ฟ้าไม่อยู่นะครับวันนี้
อ๋อ แกไปไหนแล้วไม่รู้ครับพาวเวอร์พาวเวอร์ไปใส่เราบุหูครับตัวนี้นี่
<laughs> อ๋อครับนะครับ
ครับ วันนี้น้องเยาอยากดูอะไรชมอะไรบ้างไหมครับ ก็นี่แหละสินค้าในร้านก็ อย่างที่เห็นครับ อืม สนใจตัวไหนแบบไหนก็ติดต่อทางน้องเยาได้เลยนะครับ
นะครับก็จะมีมุมไหนบ้างพี่เวฟช่วยแนะนำหน่อยครับ
มุมอย่างตัวนี้ก็เป็นทุ่นหลากหลาย แต่ทุ่นของเยาฟิชชิ่งนี่คงตอนนี้คง ทำไม่ทันครับ
<laughs> ทำไม่ทันนะครับพี่เวฟเนาะ
ครับทำไม่ทันของของของเยาเราเนาะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็เป็นมุมทุ่น แล้วก็พวกเหยื่อปลอมครับอย่างนี้ เหยื่อปลอมก็จะอยู่ด้านนี้ แล้วก็อยู่ด้านหลังน้องเยาด้านนู้นนะครับผม
นะครับ
มุมด้านนู้นก็จะเป็นชิงหลิวครับ ชิงหลิว ร้านก็จะดูเก่าๆรกๆครับ เป็นร้านเล็กๆครับผม
นะครับ
ร้านเล็กๆครับ อ่า น้องเยาก็ดูดูเอาครับผม
นะครับ พี่เวฟครับเอ่อร้านร้านอยู่ตรงไหนครับของอำเภอกันทรลักษ์ครับช่วยบอกหน่อยครับผม
ครับผม หาง่ายๆครับ มาถนนสินประดิษฐ์ครับ แล้วก็จะอยู่ตรงวงเวียนการไฟฟ้า ห่างจากวงเวียนไฟฟ้าประมาณ สิบ เมตร มาถนนเส้น กันทรลักษ์กุดสลาใช่ไหม ถ้าทางเส้นนี้คิดว่าครับนั่นแหละ
ครับ กุกุศลาครับครับพี่
ครับก็จะอยู่ขวามือห่างจากวงเวียนประมาณ สิบ เมตรครับผม ก็ประมาณนี้ครับ หาง่ายครับ หรือจะโทรมาก่อนก็ได้ครับ
ครับผม
ศูนย์แปดห้า ครับ ศูนย์แปดห้า เจ็ดห้าสี่ หนึ่งสามศูนย์สอง ครับผมร้านเวฟฟิชชิ่งกันทรลักษ์ครับ
ครับผม นะครับก็ฝากน้าๆไว้ด้วยนะครับผมนะครับใครแวะมาที่นี่นะครับก็
ครับ
ถ้าใครดูคลิปนะครับของช่องเยาฟิชชิ่งนะครับ แวะมาซื้อได้เลยนะครับ ก็พี่เวฟก็จะมีส่วนลดให้กันแล้วกันนะครับเนาะพี่เวฟเนาะ
ใช่ครับใช่ถ้าบอกมาจากเยาฟิชชิ่งอย่างนี้จะว่ามีส่วนลดให้เลยครับ
นะครับ นะครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์ถึงสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับส่วนลด
ครับผม
ครับของแจกของแถมมีครับผม
<laughs> นะครับกันเองนะครับร้านนี้เป็นกันเองนะครับ
โอเค ครับผม
ก็มีการแนะนำนะครับ อุปกรณ์นะครับ ทุกๆอย่างนะครับ ที่พี่เวฟแนะนำให้นะครับ ไม่ไม่ผิดหวังนะครับ รับประกันได้เลยนะครับ ผมใช้บริการบ่อยนะครับ ผมนะครับ ร้านนี้นะครับ ผมนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวผมพาไปดูอุปกรณ์กันนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมนะครับลุยกันเลยครับ
ครับผม
นะครับ ก็มีข่าวดีนะครับ ก็จะมีคันของแบรนด์ของนาเวฟใช่หรือเปล่าครับ ใช่แบรนด์หรือเปล่าพี่
ก็ไม่ไม่เชิงแบรนด์ขนาดนั้นคือเราเป็นเป็นสินค้าที่เรานำเข้ามาจัดจำหน่ายเองนะครับผมก็ยัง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 ไม่ได้เข้ามาตอนนี้ครับคือเราต้องดูก่อนว่ามันจะเป็นไปได้ไหมว่าเอามาบ้านเรามันจะ
อ๋อ ครับ
work ไหมอะไรประมาณนี้นะครับต้องต้องดูดูก่อนครับผม
นะครับ อ๋อ
คิดว่าจะจะเข้ามาอยู่หรอเข้ามาเร็วๆนี้แหละครับผม
นะครับ
ครับผมก็เออ
ติดตามกันนะครับ ผมติดตามนะครับ
ครับก็ติดตามทาง YouTube ของนายเยานี่ก็ได้ครับผม
นะครับกับแฟนเพจนะครับ
ครับผม
นะครับ ยังไงวันนี้นะครับ ผมก็ขอตัวก่อนนะครับ กับพี่เวฟนะครับ ผมนะครับ ยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าผมจะไปที่ไหนกันบ้างนะครับ ผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับเยาฟิชชิ่งนะครับ ก็พี่เวฟด้วยนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ
ครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ